แตกพะเยอพะยา แตกเทิงดิน แตกเทิงอันหัวเห็ด พุ้น น้องเอ้ย จ้ะพี่น้อง เห็นเห็ดเผิ้งหวานสองดอกเฮี้ยงกันอยู่นี่แหม พุ้นน่ะ แม่มัง แม่มัง <laughs> สองดอกสามดอกเฮี้ยงกัน นี่ดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ หัวแตกอีกกันละ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ตั้งขากล้องก่อน นี่จ้ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ แตกเพอเวอร์ผ้าว่า <laughs> เห็ดเผิ้งหวานอเมริกา แต่ก็ดีอยู่จ้า ดีกว่าบ่มีให้เก็บ เนาะพี่น้อง แต่ก็กินได้คือเก่าหั่นล่ะจ้า เพราะว่ามันบ่ได้อันเน่า ยังดีๆ แข็งๆ อยู่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นั่นจ้ะ จ้ะพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งหวานอเมริกาปีนี้ อ่ะ อีกจ้ะ ดอกน้อยเขา ดินก็ซุ่มๆ อยู่ แต่ว่าข้างหน้าดินแห้งๆ ข้างล่างก็ซุ่มๆ จ้ะพี่น้องเด้อ หมานอยู่ดอกจ้า มื้อนี้ก็ได้ หวานสิบ่ได้ จ้ะ บ่ แตกพะเยอพะยา แตกเทิงดิน แตกเทิงอันหัวเห็ด พุ้น น้องเอ้ย โอ้ย เสียงเครื่องบินบ่อยเทิงหัวนั่น วุ่นวุ่นวุ่นวันอยู่ จ้ะพี่น้อง งามอยู่เนาะ จ้ะ ไปหั่นน่ะ ไปต่อจ้า หมานแล้ว หมานแล้ว เกิดปีหน้าเด้อ นี่ดอกหนึ่งแม่นบ่นี่ โอ้ย บ่แม่นจ้ะ จ้ะพี่น้อง เคิ่งกะต่าแล้วจ้ะ ไปต่อจ้า พุ้นลงไปทางพุ้นบาดที่นี่พุ้น พุ้นจ้ะ ฮะ นั่น เจออีกแล้วจ้าพี่น้อง เอ้ย ป๊าด ดอกนี่แม่ ป๊าด เจออีกแล้วพี่น้องจ้า ห่วย แม่มึง คือเป็นจั่งซี้เนาะบาดที่นี่ <laughs> คือเป็นแบบนี้ คือมาเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย พี่น้อง แม่มึง ข้อยขอไปทำพันธุ์ซะเด้อพี่น้อง ถึงแม้ว่าสิเฒ่าก็ใช้ได้อยู่ เอาไปทำพันธุ์จ้า แม่มันออกไต่อันนี้ฮากไม้นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งนี่ เห็นไหม มันออกแบบนี่ฮากไม้ แล้วก็พ่นขึ้นมาทางนี้อีก เห็ดอยากออกจ้ะพี่น้อง โอ้ย ขอโทษจ้ะ เห็ดเราอยากออกคักอยากออกแน่จนว่าลอดใต้ง่าไม้อันฮากไม้นี่แหม อึบ โอ้ย ข้อยขอไปอันปลูกไว้อันหลังบ้านซะเด้อพี่น้องจ๋า มึงนี่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ออกใต้ โอ้ สองดอกตัวนี้แหม ติดกันนี่ นี่ โอ้ย เป็นสองดอก แล้วก็มีในฮอยกินจ้ะ อันกระรอกหลายหลายเด้อพี่น้อง กระรอกกินเห็ด กวางบ่ค่อยมีเห็นกิน ส่วนมากเป็นกระรอกจ้ะ ตัวน้อยๆ แล่นลัดๆลัดๆอยู่นั่น อ่ะ พี่น้องเอ้ย มึงนี่ พี่ดอกที่ นี่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาได้เนาะฮะน่ะ คาฮากไม้พี่น้อง โอ้ย อุ้ย เอาได้ซ้ำได้ละเด้อบาดที่นี่ นี่คาฮากไม้ พี่น้องจ๋า คาฮากไม้ โอ้ย โอ้ย อุ้ย แม่ <laughs> อุ้ย ซื่อว่าเห็ดอยากออกจ้าพี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ย เอ้ย ยังแข็งๆ อยู่เด้อจ้า บ่ทันเฒ่าเด้อ บางคนก็สิว่าเฒ่า แต่สำหรับข่อยก็ว่ากำลังพอดีจ้า นั่น กำลังพอดี กำลังพอดี บางคนก็ว่าเฒ่า สำหรับข่อย ข่อยมักส่ำนี้จ้ะ แต่ว่าท่านลาว ท่านสามีลาวบ่มัก ลาวว่ามันใหญ่โพด ลาวว่าลาวมักดอกน้อยๆ แข็งๆ ขึ้นใหม่ ผู้เฒ่ามักกินอันหญ้าอ่อนตั๊ว ควายเฒ่ามักกินหญ้าอ่อน แต่ข่อยนี่ มักกินส่ำนี้จ้ะ พี่น้องจ้าเบิ่ง อ่ะ ออกใหม่ปีหน้าเด้อ อ่ะ ถมไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ย ขอโทษขออภัยจ้ะ ซุมใดเฒ่าข่อยก็เอาไปเฮ็ดเชื้อจ้ะพี่น้อง นี่ ซุมเฒ่าเนี่ยเอาไปเฮ็ดเชื้อจ้า ซุมบ่เฒ่าก็เอาไปนึ่งจิ้มแจ่ว ไปนึ่งจุแจ่วจ้ะพี่น้อง หวานจ้วยๆ จ้ะ นี่จังนี่ก็เอาไปทำเชื้อจ้ะ นี่แบบนี้เอาไปเฮ็ดเชื้อจ้า เอาไปฝังไว้ใต้ต้นไม้จ้ะพี่น้อง เอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง สิเต็มตาแล้วล่ะ ไป ไปต่อจ้ะ โอ้ย ไป พ่อใหญ่ลาวเอิ้นข่อยว่าหันอยู่ไสล่ะ อุ้ย นี่บ่ ดอกนี่บ่ โอ้ย ดอกนี่บ่แม่นจ้านี่ อันนี้บ่แม่นเห็ดกิน บ่แม่นเห็ดเผิ้งหวานจ้ะ อุ้ย พี่ดอกพี่ พี่ มาพ่อใหญ่ลาวเอิ้นข่อยว่าหัน นี่ นี่จ้ะพี่น้อง เจออีกแล้วจ้า <laughs> นี่ล่ะพ่อใหญ่ลาวเอิ้นข่อยมา เอาดอกนี่ล่ะว่าหันลาวพ้อไว้ ดอกนี่ล่ะงามๆ นี่ นี่ ท่านลาวมักกินดอกส่ำนี่นี่ นั่นจ้ะ ฟาดทีเดียว ออกข้างอันเห็ด เอ้ย ออกข้างหิน ก้อนหิน เอ้า ออกใหม่ตัวนี้ไหม จ้ะ พี่น้องปะ อันน่ะ หมานแล้ว ข่อยหมานแล้ว ได้เต็มตาหนึ่งแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ยังตาที่สองจ้ะ จ้ะ งามๆ เบิ่งนี่ น้องเอ้ย เต็มตาแล้วจ้ะ เทิงเฒ่าเทิงหนุ่มจ้ะพี่น้องพุ้น ปาน ไปต่อจ้ะ นั่นบ่แม่นจ้ะนี่ นี่อันนี้บ่แม่นจ้ะนี่ มันเป็นเห็ดอันสีน้ำตาลบ่แม่น ไป เห็ดสีน้ำตาลนั่นหลายหลาย แต่บ่เคยกินจ้ะ นี่พี่ดอกหนึ่งพี่น้องหั่นน่ะ เบิ่งนี่ ดอกนี้ ดอกนี้เอาไปทำเชื้อซะจ้า เฒ่าแล้วนี่ นั่น โอ้ย ได้ยินเสียงหมาแสดงว่ามีคน มีคนแล้วอยู่ข้างหน้าข่อยจ้ะ พี่น้องเอาไปทำเชื้อเนาะ ไปจ้า นี่เห็นบ่ เอาไปปลูกจ้า ไปเรื่อยๆ จ้า พุ้น น้องนี่ เห็ดอิหยังมางามแท้เบิ่งนี่พุ้นน่ะ ป๊าด ขอพิสูจน์หน่อยเด้อจ้า เห็ดอะไรคืองามแท้ คล้ายๆ เห็ดเผิ้งขาวจ้ะ โอ้ย เห็ดอันนั้นจ้า โอ้ย ข่อยบ่เคยกิน ข่อยบ่เอาดอกจ้าสนะ ขออภัยเด้อ ข่อยพิสูจน์แล้วว่า เห็ดอันนี้ก็กินได้อยู่ แต่ว่าข่อยบ่เคยจ้ะ สำหรับบางคนเพิ่นก็กินอยู่ เห็ดปีกแหลว ไปจ้าพี่น้อง อันใดบ่เคยก็ผ่านจ้า อันนี้ก็แม่น ถิ่มไปให้เพิ่นเฝ้าป่า ให้เพิ่นเฝ้าป่า ให้เพิ่นนั่นหนีป่าซะจ้ะ ไปทางนี้บ่มีแล้ว โอ้ย ปีนเขาขาลาแปลงแสงแล้วเด้ข่อยก็ได้ ไป ไปเรื่อยๆ จ้ะ เห็ดตาแหล่ เอ้ย เห็ดหน้าแดง เห็ดกอ Yes. โอ้ย อันนี้เฒ่าแล้ว ดอกนี้ได้อยู่นี่ จ้ะ เห็ดกอจ้ะ โอเค อันนี้เฒ่าแล้วนี่ โอ้ย โอ้ย เห็นเหี่ยวแล้ว Too dry. Dry. เหี่ยวเหรอ นี่
Oh, dry.
อุ้ย เหี่ยวแล้วจ้ะ Dry.
Too bad.
เจอเห็ดก่ออีกแล้วจ้ะ อยู่เป็นแปนนี่ แตกมาเยื่อมาย่าอยู่นี่ เฒ่าบ่น้อ คือเป็นเฒ่าๆ ได้อยู่จ้ะ จ้ะ ดอกนี่เฒ่าแล้วจ้ะ แตก อู้นี่ ฝนบ่ตกเนาะ เบิ่งแน่ พี่น้อง แตกมายี่มาย่าอยู่นี่แม่ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ นู่นนี่ หลายอยู่ แห้ง แบบแห้งๆ จ้า นี่นุ่มๆ อยู่นี่ โอ้ โอ้ โอ้ย กิ่งลงเขา โอ้ย คุบทันกะทัน หมู่นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ย คือแห้งคักแห้งแน่แท้ เก็บไปหนึ่งจุแก้ว ตำแก้วจ้ะ แห้งคักแห้งแน่ อะ พุ้นจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ มันแห้งจ้ะ นั่นน่ะ แห้งคักปานใด โอ้ ได้อยู่จ้ะ โอ้ยเนาะ แห้งคักแห้งดีแท้เนาะ เย้ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า อุ้ย พุ่นผู้บุรูพิรีอยู่นี่แม่ สองดอกต้นนี่ เห็ดก่อ นั่น งาม จ้ะพี่น้อง เห็ดก่อแดง ตื่มกันแล้วจ้ะ ไปต่อจ้ะ โอ้ นี่ดิ แตกมายี่มาย่าอยู่หั่น นั่นน่ะ อันนี้ก็แห้ง ไป ไปต่อจ้ะ โอ้ย แดดเต็มฟ้าอยู่กะฮ้องเนาะ ฝนก็ได้ ฟ้าก็ได้ ทุกอย่างบ่แน่นอนจ้ะพี่น้องเอ้ย อยากตกกะตก แดดเต็มฟ้าอยู่กะตก บ่เป็นตาตกกะตก ฝนก็ได้ แต่ตกตกบ่ค่อยอันหลาย ตกพออันรำคาญนี่จ้ะ มันตกหลายๆ เห็ดสิออกดี เห็ดสิบ่แห้งจังซี่จ้ะ อันนี้ตกพออันส่ำใดส่ำหนึ่งนี่แหม เห็ดอันนี้ ไปเรื่อยๆ จ้ะ พุ้น ปีนขึ้นไปพุ้นบาดที่นี่ ไป พี่น้องเอ้ย ฝนมาอีกแล้วพุ้น นี่จ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ ฝนมาอีกแล้วพุ้น ฝนสิไล่ข่อยอีกแล้วล่ะบาดที่นี่ เนาะ ได้เต็มตาหนึ่งแล้วจ้ะ เออ เฮ้ย เต็มตาแล้ว หลายเติบอยู่นี่ ทั้งอันเห็ดอันเผิ้งหวาน ทั้งเห็ดรวม เห็ดอันหยังก็ละแดงๆ อันกอ เห็ดกอ <laughs> แต่ว่าเหลืออีกตาหนึ่งจ้ะ เก็บอีกจักตาก่อน เดี๋ยวฝนมา คาเทื่อฝนมาก็สิได้กลับจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อน หาอีกจักตาหนึ่งก่อนเด้อจ้ะ ตานี่พอเต็มแล้ว พอก่อนนี่ นี่ พอส่ำนี่ก่อน มันเต็มแล้วตานี่ ไปจ้า ฝนมาไล่ ฝนมาไล่ พี่น้องเอ้ย ฝน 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 วิวก็งาม ฝนก็มาจ้าพุ้น ยอดเขาแดงๆ พุ้น ปีนี้หิมะบ่หลายจ้ะ ปกติยอดเขาแดงๆ นั่น หิมะสิขาวได้ปีกายนี่ ปีนี้หิมะบ่หลาย ละลายไปหมดแล้วจ้ะ พุ้นน่ะ ฝนมาแล้ว ไปพี่น้อง ย่างต่อจ้ะ เฮ้ย เทิงภูเขาจ้ะนี่ ไป หันน่ะย่าง